รีวิวสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาในอีเวนต์ Beanstalk เรามาดูกันว่าในอีเวนต์นี้จะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนตึงๆกันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น ก็หลังจากที่อัปเดตมานะผม เช่นเคยก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่เหมือนกันนะผม อ่าเรา เรามาดูกันว่าในอีเวนต์นี้จะมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เข้าตากันบ้างนะ มา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมมาผม เรามาเริ่มกันที่สัตว์เลี้ยงตัวแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยก็จะออกมาจากไข่ใหม่นั่นเองครับผม ซึ่งเป็นไข่ที่ได้จากกิจกรรมนะ มาเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้คือตัวอะไร เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสัตว์เลี้ยงพวกนี้ก่อน มาผม ตัวแรกก็จะเป็นน้องวัวนะ นี่เลยครับผมตัวแรก Dairy Cow <laughs> เป็นวัวที่มีดอกไม้อยู่บนหูนะ เป็นไง ปักดอกไม้มาด้วย <laughs> น่ารักไปเลยทีเดียว มา มาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับผม พี่ว่า ความสามารถมันอาจจะคล้ายๆกันนะ เพราะว่ามันเป็นวัวนะครับผม เขาบอกว่าจะทำให้พืชทุกต้นนะครับผมที่อยู่ในระยะ สิบ stud เนี่ย โตไวขึ้น หนึ่งจุดสาม เท่านะ อ่า ก็คือเป็นแบบสัตว์เลี้ยงแบบ passive นะครับผม เดินไปตรงไหนพืชก็จะโตเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราขายเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย ก็จะมีโอกาสที่จะได้เมล็ดพันธุ์ beanstalk กลับคืนมานะผม อ๋อ แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยมากนะ ก็คือถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงตัวนี้เยอะๆใช่ไหม ถ้าเราเอาไปขายอ่ะ เราอาจจะได้เมล็ดพันธุ์ beanstalk กลับคืนมาเว้ย อันนี้คือแบบเป็น passive ที่ว้าวมากนะว่า สัตว์เลี้ยงอ่ะไม่เคยมีแบบนี้เลยนะผม ตั้งแต่เล่นมานะ เนี่ยเพิ่งเห็นตัวเนี้ย ขายปุ๊บเราได้ <laughs> ขายปุ๊บเราได้เมล็ดพันธุ์กลับคืนมาโอ้อย่างชอบเลยว่ะ ก็คือเดินไปตรงไหนก็คือมันจะพืชก็จะโตเร็วนั่นเองครับผม อ่าสำหรับเจ้า Dairy Cow นะครับผม โอเค เราไปตัวถัดไปกันเลยดีกว่า ตัวถัดไปนะครับผม นั่นก็คือเจ้านี่แช็คคลอปนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันคือกวางหรือเปล่า ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับผม <laughs> อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆ เหมือนกวางแต่ว่ามันจะไม่ใช่กวางนะ อ่ะ วางลงไปครับผมแจ็คคลอป มาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าทุกๆ เก้าสิบแปด วินาทีเนี่ย มีโอกาสอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะผม ที่จะทำให้พืชโดยรอบอะติดสถานะ sandy อ๋อ สถานะ sandy คล้ายๆกวางหรือเปล่า อันนี้มันคือกวางใช่ไหม ก็คือเป็นตัวเสกสถานะ sandy นั่นเอง อันนี้คือสถานะใหม่นะผมสำหรับอีเวนต์นี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเสกสถานะยังไงนะผม ตามติดชีวิตกวาง กวางเรนเดียวขับได้แค่เรนเดียวเท่านั้น อะไรครับเนี่ย มาดูกันว่าน้องจะเสกได้ไหม ลุ้นลุ้นลุ้น เก้าสิบแปด วินะ ไวอยู่นะ เก้าสิบแปด วิอ่ะ นาทีครึ่งนะครับผม มาเลยครับ มาเลยครับ เดินตามเลยครับ มาดูว่าตอนเสกเขาจะเป็นยังไงนะ แอนิเมชันจะเท่หรือเปล่าแบบมี cutscene อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันโอเคเลยนะ พี่ว่าโคตรตึงอะ เสกสถานะแล้วมี cutscene ให้ดู งอ พี่ว่ามันไม่ใช่ประมาณนั้นหรอกมันคงไม่ใช่หรอกพี่ว่าเอายัง เอายังเฮ้ย รอนานแล้วนะเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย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 โอ้ติดสถานเอาไม่ติด <laughs> เสกใส่ mango ด้วยครับผมแต่ว่าไม่ติดนะสถานะ fail นั่นเองโอ้ยสิบหกเปอร์เซ็นต์ว่าหวังอะไรกับไอ้นี่ไม่ได้แล้วว่ะพี่ว่าโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับแจ็คกระรอบนะผมสัตว์เลี้ยงใหม่อ่ะเราไปดูสัตว์เลี้ยงตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวนี้คือตัวที่สามนะที่ออกมาจากไข่กิจกรรมสัตว์เลี้ยงตัวถัดไปนะผมนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม นี่ <laughs> เจ้ามันเทศเอ้ยไม่ใช่ seedling เนี่ยผมอ๋อคล้ายๆกับเป็น เป็นหัวมันหรือเปล่านี่มาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะผมทำไมน่ารักจังวะ <laughs> สัตว์เลี้ยงทุกวันนี้มันทำมาน่ารักนะวางลงไปครับผม นี่ไหนวะเอาหายมาดูกันว่าน้องทำอะไรได้นะผมเขาบอกว่าทุกๆห้านาที จะทำการ swap mutation ระหว่างพืชสองต้นที่มีประเภทแตกต่างกันนะผมแต่ว่าจะไม่สนใจพืชที่ติด favorite ไว้นะอ่าโอเคโอเคเอ่อเป็นตัวสลับ mutation นะผมเป็นตัวสลับกลายพันธุ์นั่นเองแต่มันจะไม่สนใจพืชที่เรากดสถานะ favorite ไว้นะผมก็คือใส่หัวใจแดงไว้มันจะไม่ทำนะอ่ามาดูกันว่ามันจะสลับยังไงนะห้านาทีคล้ายๆกับสไปโนเลยนะแต่ว่าสไปโนจะเป็นกินสถานะเข้าไปแล้วก็พ่นออกไปนะผมแต่อันนี้มันจะเป็นสลับนะอันนี้ก็ไม่ติดสักทีนะผมสถานะแซนดี้อ่าเหมือนโปเกมอนเลยป่ะ มันน่าจะเอามาสู้กันได้เนาะ <laughs> ถ้าสู้กันได้ที่ฮาเลยว่ะตามติดชีวิตเมล็ดพันธุ์ครับผมตอนนี้ก็เหลือประมาณหนึ่งนาทีนะ มาดูกันว่าน้องจะสลับจริงหรือเปล่านะครับผมพืชของเราทั้งหมดนี่ก็จะไม่ได้ใส่ favorite เอาไว้นะครับผมก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลยมันไม่มีอะไรที่ น่าจะใส่ <laughs> มันไม่มีอะไรน่าใส่ favorite ไว้หรอกนอกจากไอ้พวกนี้นะแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกไม่มีใครขโมยของเราหรอกนะครับผมมันอันเล็กอ่ะมาดูกันว่ามันจะทำยังไงนะอ่ะยี่สิบแปดวิครับ ตรงนี้เอาอยู่ไหนวะนอนหายเอาวันนี้ขุดอีกแล้วโอ้ยเซล fail <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับ สิบวิครับสิบวิครับยังไงครับมาแล้วครับ ยืนมอง ยืนมองแล้วไงเอาเดินกลับ เอาไหมอุ้ยอุ้ยออร่าครับผม เฮ้ยสถานะไอ eclipse นะเมื่อกี้ ติดของอะไรวะ มันติดต้นอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน <laughs> เหมือนจะสลับได้จริงนะครับผมอ๋อสำหรับเจ้า seedling นะไปตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมตัวถัดไปนั้นก็คือเจ้านี่เลยครับผม golem อ่า หน้าตาก็จะเป็นน้องหินเลยนะครับผม เขาบอกว่าความสามารถของเจ้านี่ก็คือทุกๆหกนาทีสามสิบห้าวินาทีเนี่ย เขาจะทำการไปที่ Mutation Machine นะครับผม นั่นก็คือเขาจะเดินไปที่เครื่อง craft Mutation สัตว์เลี้ยงนะครับผม แล้วก็จะทำการลด cooldown ให้ สี่สิบสอง วินาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ Mutation นี่ ตู้นี้นะครับผม Mutation อ่า ลด cooldown ให้นะผม สี่สิบ วิ หก นาทีมันลด cooldown ให้ สี่สิบ วินะครับผม แต่ถ้าเอาไปใช้คู่กับ ไดโล พี่มองว่าตัวนี้อาจจะดีมากก็ได้นะ ใส่ไดโลใส่ใส่หมึกยักษ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เจ้านกยุงยักษ์ด้วย งอพี่บอกเลยว่าโหดจัดนะเนี่ยทำ mutation แบบสบายๆเลยอะแค่คิดภาพก็ easy แล้วอะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว golem นะครับผม อ้าวถือว่าดีใช้ได้นะตัวเนี้ย เอาไว้ลด cooldown ตู้ mutation นะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยครับผม ตัวที่หายากที่สุดในอัปเดตนี้นั่นก็คือ Golden Goose นะครับผม <laughs> เจ้าเป็ดทองคำนั่นเอง มันคือเป็ดทองคำหรือเปล่าวะ มันคือเป็ดใช่ไหม ไม่ใช่ไก่ ไม่ใช่ไก่แจ้ใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าทุกๆ สิบสาม นาทีเนี่ยเขาจะทำการวางไข่นะครับผม ก็คือไข่ golden นะ ออกมาพร้อมกับสถานะ fortune นะครับผม ซึ่งเวลาเราเอาไข่ไปขายอ่ะ สถานะนี้มันก็จะไปติดที่ผลไม้ในสวนของเรานะครับผม โอ้เฮ้ยดีนะเนี่ย เอาง่ายๆก็คือมันจะวางไข่ในสวนของเรานะผม แล้วก็ไข่มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไข่นะมีโอกาสที่จะติดสถานะอื่นด้วยนะครับผม คล้ายๆต้นไม้นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นในรูปแบบของไข่นะครับผม ซึ่งไข่เนี่ยมันจะมีสถานะ fortune ด้วย และเวลาเราเอาไข่ไปขายอ่ะ สถานะ fortune เนี่ยก็จะมีโอกาสติดพืชในสวนของเรานะครับผม อ่า เอาง่ายๆคือเป็นตัวปั๊มสถานะ fortune นั่นเอง ก็ดีนะครับผม แล้วก็เราได้ตังค์ด้วยเวลาเอาไปขาย พี่รู้สึกว่าเขาเริ่มมี mechanic กับเกมมากขึ้นนะ อ่า เป็น เป็นมิติใหม่ของ growagarden นะครับผม เวลาขายสัตว์เลี้ยงหรือว่าเวลาขายไข่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเข้ามา อย่างเช่นไอ้เจ้าตัววัวน่ะ เห็นปะเจ้าวัว Dairy Cow เนี่ย เวลาเราขายเจ้าตัวนั้นไปอ่ะ อาจจะมีโอกาสได้เมล็ดพันธุ์ถั่วด้วย อ่า ซึ่งเป็นตัวที่แบบ เอาง่ายๆคือเป็นตัวกากๆอ่ะ แต่ว่าแอบดีนะครับผม เป็นตัวกากๆแต่ว่าแอบดี เฮ้ย ดูดิไอ้ตัวนี้มันสลับอีกแล้ว ไอ้ seedling มันสลับอีกแล้ว โอ้โห สลับโคตรเยอะเมื่อกี้ เห็นเปล่า และสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายนะผม นั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผม สไปแกนนะครับผม นี่ I am Groot <laughs> อันนี้คือเจ้า I am Groot นะครับผม เหมือนเป๊ะเลยนะ ความสามารถของน้องก็คือจะเสกสถานะบูมนะครับผม ให้กับพืชโดยรอบนั่นเอง ตัวนี้ก็คือไม่เปิดขายนะผมตอนนั้นในเซิร์ฟ test หายากมากนะครับผมตัวนี้ที่รีไปหลายรอบแล้วพี่ยังซื้อไม่ได้เลย ก็เลยเอาข้อมูลจากวิกิพีเดียมาให้ดูก่อนนะครับผมนี่แต่ว่ามันจะเสกสถานะบูมนี่แหละนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใหม่ในอีเวนต์ Beanstalk นะครับผมชอบตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาดูนะครับผมพี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมสุดหล่อ อ่า โอเค ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอรีวิวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะผม ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า ไปแล้วครับผม